ไปอัปเดตเรื่องของการตรวจสอบเหตุบั้งไฟระเบิดในพื้นที่อำเภอสันทรายกันบ้างนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุบั้งไฟระเบิดในพื้นที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทราย พบยังมีบ้านที่ทำบั้งไฟในลักษณะที่คล้ายกันอีกสองแห่ง ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดในทันทีค่ะ นายอรรถวุฒิพึ่งเนียมปลัดจังหวัดเชียงใหม่และคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเหตุดอกไม้เพลิงระเบิดในพื้นที่อำเภอสันทรายค่ะซึ่งประกอบด้วยฝ่ายปกครองตำรวจภูธรจังหวัดและท้องถิ่นจังหวัดได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุดอกไม้เพลิงหรือว่าบั้งไฟระเบิดที่บ้านเลขที่ หกสิบ หมู่หนึ่ง บ้านเมืองขอนตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่จนทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งรายขณะกำลังทำบั้งไฟเพื่อเตรียมไปร่วมงานค่ะ
จากการสอบถามก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตได้มาอาศัยอยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุกับภรรยาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเริ่มทำบั้งไฟที่บ้านหลังนี้เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยทำเป็นงานอดิเรกด้วยความชอบ และจะทำในช่วงที่มีงานบุญ หรืองานเทศกาลแข่งขันบั้งไฟต่างๆ ไม่ได้ทำเพื่อค้าขายหรือประกอบอาชีพแต่อย่างใด โดยที่ผ่านมาทางเทศบาลและหน่วยงานภาครัฐก็ได้เข้ามาพูดคุยห้ามปรามและตักเตือน พร้อมกับสำรวจสถานที่ทำบั้งไฟภายในบ้านที่ได้ต่อเติมมา ก็พบว่าไม่ได้มีการกักตุนวัสดุสำหรับทำบั้งไฟไว้ แต่ก็ไม่ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง
โดยภายหลังเกิดเหตุทางเทศบาลตำบลป่าไผ่รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในพื้นที่ก็พบว่ามีบ้านอีกสองหลังในพื้นที่หมู่แปดและหมู่สิบเจ็ดที่มีการทำพลุและบั้งไฟเพื่อแข่งขันในลักษณะที่คล้ายกันนี้ค่ะแต่ว่าไม่พบเจ้าของค่ะทางเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดวัสดุและอุปกรณ์ทั้งหมดพร้อมทั้งบันทึกข้อร้องทุกข์ไว้กับทางสถานีตำรวจภูธรแม่โจ้เพื่อเตรียมดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะ เพราะว่าการทำบั้งไฟพวกนี้ก็ต้องมีการ